ตั้งแต่เปิดโชว์นู้นเลยนะปลายปีที่แล้ว
ครับ ใช่
สัมภาษณ์นิดนึง
หนีไปคลอดลูกที่ดูไบมาครับ
ค่ะ
ว่าไม่พอใช่ไหมไม่ใช่
Good morning.
พูดภาษาอังกฤษได้ไหมไม่ใช่ดูไบเขาพูดแขกที่ตาย
อ่ะ Good morning.
Good morning teacher sit down thank you.
มันไม่ใช่เวลา Good morning อะไรล่ะเนี่ยมันจะนอนอยู่แล้ว
เออเป็นไงล่ะ
ไปไหนมานะไปไหนมานะไปไหนมา
เออ
ไปซาอุดิอาระเบียมา
โอ
โอ้
้
เป็นไงบ้างอะที่นู่นเป็นไงบ้างสัมภาษณ์นิดนึง
ใหญ่ดีครับ
ขาวๆค่ะอาจารย์
ประเทศเขาใหญ่มาก
ประเทศใหญ่
ใช่ใช่แล้ว
ขาวๆอาจารย์
อะไรครับ
ชุดค่ะชุดประจำชาติ
ชุด ชุดประจำชาติสีขาวครับ
บางคนก็ดำๆ
บางคนดำๆครับ
อะไรอะไรอะไรขยายความนิดนึง
ชุดเหมือนกันค่ะชุด
ชุดเหมือนกันขยาว
โอ้ขาวดำเลยเหรอเป็นงานขาวดำเหรอ
ยาวไหมฮะยาวไหมยาวมียาวไหม
อ๋อ
ยาวมากเลยค่ะอาจารย์
ครับอยู่ต้อง6 เดือนนะยาวอยู่นะตอนแรกว่าจะไป2 เดือนเนี่ยดู 6 เดือนเนี่ยยาวเลย
ใช่ ค่ะ6 เดือนยาว
ยาวยาวเลย จุกไหมจุกจุกไหมจุกจุกไหมจุก
โอ้ย อะไร
ไม่อยู่นู่นกินดีอยู่ดีกินดีอยู่ดี
อ๋อ
กินดีอยู่ดี
หนูก็ไม่ค่อยเข้าใจคำถามอาจารย์เท่าไหร่นะเนี่ย
ๆจุกไหมใช่ไหมคะ
ครับครับ
อืม
อ่า
ค่อนข้างขาดแคลนค่ะอาจารย์เพราะว่า
ทำไมครับอ๋
ไม่มีหมูทานค่ะ
อเขาไปทานหมูกัน
อ๋อจริงเหรอที่นั่นเขาไม่ทานหมูกัน
ส่วนมากจะกินเอ็นใช่ไหมเอ็นใช่ไหม
เอ็นไก่พอมีอาจารย์
เอ็นไก่เออใช่ใช่ทอดกรอบทอดกรอบไอ้อุ้ยชอบนะเอ็นเนี่ยเอ็นอุ้ยชอบ เธอแสดงว่าเธอร้องภาษาซาอุได้บ้างเล็กน้อย
พูดขนาดนี้ก็ต้องโชว์แล้วค่ะ
ใช่ไหม
เวล
มึงจะร้องตอนไหนอะ
เอ้า
ร้องให้ร้องเป็นภาษาแขกไง
ร้องในใจ